ซื้อปิ้งไก่น้อย ไม้ละ3 บาทนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บเลยเนาะ
มีสูตรของโรงเรียนเนาะ เขาก็ยังกันเขาอีโบมาขายเลย อันนี้
อร่อย วันนี้มาซื้อต้นมะนาวนะคะ วันนี้มาซื้อต้นมะนาว อุ้ยลูกโตมากเลย มาซื้อต้นมะนาวจะเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆโอ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นบ้านเกิดของเราเองนะคะ วันนี้เราก็จะปลูกต้นมะนาวค่ะ วันนี้จะปลูกกับคุณพ่อนะคะ ก็จะมีพูดภาษาอีสานนิดนึงนะคะ หรืออาจจะทั้งคลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปปลูกกันเลยค่ะ โอ้ พา ปาดดก เนาะ ดก จ้าแม่นอยู่ กะเล่น บอกพ่อฉันได้ว่าเฮาไปหาบักนาวมาปลูกเถอะ ปาดดก พันธุ์นี่หยังจ้ะ
แป้นพิจิตร3เอิ้น
ก้านพิจิตร 3แป้นโอ้บักนาวแป้น
แป้น หน้าแป้นเขาเรียกแป้นพิจิตร3
เอาบักม่วงพร้อม <laughs> บักม่วงส้มบ่จ้ะ
ใช่ใช่นี่เขาโชว์มานั่นแหละ
โอ้ตุ้ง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 
สั่งสามเลยบ่
สามเลย
มันจะมีหน่วยเลยเนาะอ๋อ
เอาแบบมีหน่วยให้พร้อมไหม <laughs>
มันปวดเรา
ปุ๋ยรองพื้นนี่ลงไป
ปุ๋ยรองพื้น
อันนี้ห้อยลงไปก่อนหน่อยนึง นี่
อ๋อ
แล้วนี่ แล้วก็นี่ลง อันนี้ต้อง
เราก็เอาต้นบักนาวลง
ต้องตัดมันตัดตรงนี้
ตัดถุงออกก่อน
แกะถุงออก ตั้งเลย ตั้งซี่ก่อนที่นี้ จุดที่เขาเอาขึ้นมาน่ะเอาลงก่อน
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นธรรมชาติ ที่เอามาหมุมจากกระดูกเศษใบไม้
โอ้เป็นดินบ่หรือว่าเป็นปุ๋ย
ดิน บ่เป็นดิน ดินจากใบไม้ จบหนึ่งอันนี่ก็ครอบไปอีกสิ ก็จบ
มาปลูกนำกันนะจ้า 3 ต้น 200 บาท
นี่ก็
ใส่หลายบ่
ว่า ว่า
ถ้ามีบ่
ก็ห้อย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  เราก็นี่ไป เรามีตัด ลูกปาดว่าให้แกะลูกปาด เปิดลูกปาดถุง ปาดแห้งๆเลย แกะออก แกะถุงออก
ฮึบ
วางลง วางลงแล้วนั่นลงมาเนี่ย นั่น โกยรอบ
โอ้ย
รอบๆเลย เทลงเราก็ยัง ตัวน่ะ ขี่กระเดียนกันหลาย เงินเนี่ยนั่นน่ะ
ฮะ
ขี่กระเดียนนั่นน่ะแต่น้อง
เตะ
ขาย เขาเลี้ยงขายเด่นเงินบ้านเขาบ่ได้ขายยากเลย ขี่กระเดียน เราก็นี่ลงนี่ ลงไปหน้าดินหน้าดิน หน้าดินแรก
หน้าดินเลย
เอาออก หน้าดินแรกที่เขาออก คุยลงไปพวกยกกันนะ
หัวจกตา
ยกซะซะซะลงไป ทางพุ่นทางพุ่นเคลียร์ลงมาทางพุ่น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 เอาทางพุ่น เคลียร์ลงมาเคลียร์ลงมา เคลียร์ลงมาให้มันเต็ม ก็ตีนเหยียบยับ
พ่อปะ
เราก็ตีนเหยียบ เคลียร์ลงมาเคลียร์ละเอียดเคลียร์ละเอียด ตีนเหยียบเหยียบลง เหยียบลง เหยียบแน่นๆ เหยียบให้มันแน่น เหยียบ
คือเอียงแท้
ให้มันตั้งตรงตั้งตรง ตั้งตรง ตั้งได้ครอบ นี่
มาแม่
เป็นการเสร็จ
เสร็จป่ะ
เรียบร้อย เท่านี้ละ
ซื้อมาทั้งหมด3ต้นนะคะ ปลูกข้างบ้านไปแล้ว2ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งเราจะมาปลูกที่หน้าบ้านกันค่ะ
ได้
ใส่ไปเลย
เที่ยวออก เดี๋ยวได้พอประมาณ พอละ ว่า เสร็จเรียบร้อย เออนี่แหละ
ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือการปลูกต้นมะนาวนะคะ ปลูกไว้เผื่อกินเนาะ ทำกับคุณพ่อนะคะ อยู่ที่บ้านเราเองค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pamstory Channel กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย